ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า ที่รักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนเรื่องคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำยืมที่มาจากภาษาจีนกันก่อน นักเรียนพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำยืมที่มาจากภาษาจีนกันเลยค่ะ การยืมคำภาษาจีนมาใช้ในภาษาไทยนั้นนะคะ เราได้มาจากการพูดนะคะ ไม่ใช่การเขียน เพราะระบบการเขียนของภาษาจีนนั้นแตกต่างกับภาษาไทยของเรามากนะคะ ภาษาจีนเขียนอักษรแทนคำเป็นตัวตัวไม่มีการผสมสระหรือว่าพยัญชนะ คำภาษาจีนที่มีใช้ในภาษาไทย มักเป็นคำเรียกชื่อ เครื่องใช้แบบจีน ยาสมุนไพร สัตว์ อาหาร เครื่องแต่งกาย ธุรกิจการค้า มหรสพ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ หลักการสังเกตคำภาษาไทยที่ยืมมาจากภาษาจีน หนึ่ง นำมาเป็นชื่ออาหารการกิน สอง เป็นคำที่ใช้เกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้ ที่เรารับมาจากชาวจีน สาม เป็นคำที่เกี่ยวกับการค้า หรือการจัดระบบทางการค้า สี่ เป็นคำที่ใช้วรรณยุกต์ตรีและจัตวาเป็นส่วนมาก นักเรียนพร้อมกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราก็ไปดูตัวอย่างคำที่มาจากภาษาจีน พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูที่คำแรกกันเลยนะคะ คำว่าก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บ อ่า นักเรียนลองออกเสียงพร้อมๆกันสิคะ ก๋วยจั๊บ อ่า คำถัดมานะคะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ถัดมา เกาเหลา เกาเหลา เก้าอี้ เก้าอี้ ซาลาเปา ซาลาเปา ซีอิ๊ว ซีอิ๊ว อ่า เราจะไปเร็วกันหน่อยนะคะ ตะหลิว ตะหลิว ตั๋ว ตั๋ว เต้าหู้ เต้าหู้ ไต้ฝุ่น ไต้ฝุ่น บะหมี่ บะหมี่ เปาะเปี๊ยะ เปาะเปี๊ยะ คำถัดมานะคะ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ ห้าง ห้าง เถ้าแก่ เถ้าแก่ บ๊วย บ๊วย เซียน เซียน เซียมซี เซียมซี โจ๊ก โจ๊ก เฉาก๊วย เฉาก๊วย เกี๊ยว เกี๊ยว จับฉ่าย จับฉ่าย ไต้หวัน ไต้หวัน และคำสุดท้ายนะคะ ปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋ สักครู่เราก็ได้ดูตัวอย่างคำที่มาจากภาษาจีนกันแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ค่ะ คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้กลับไปทบทวนบทเรียนของเรากันด้วยนะคะ ค่ะวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย